สวัสดีค่ะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน ผักลวก ผักลวกไปจิ้มกับน้ำพริกอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ติดตามกับแม่นมชีวิตเรียบง่ายมาแบบใกล้ชิดชิดเชื้อนะคะ มาค่ะ ผักก็มีแค่นี้นะ เอาแบบสบายๆ เบาๆ นะ ง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย กินแบบง่ายๆ เบาๆ สบายๆ ไปค่ะ
ผักก่อนนะ ก่อนจะไปลวกก็ทุกคน น้ำซาวข้าวที่เราทิ้งไว้นะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้เนาะ สิ่งสกปรกหรือสารพิษอะไรเขาก็จะออกมานะคะเนี่ย สารที่ตกค้างในพืชผักเนาะ เพราะเราไม่ได้ปลูกเองนะคะทุกคน ก็มีถั่วแปบด้วยเนาะ มีถั่วแปบด้วยนะคะ น้ำพริกอ่องค่ะ ตั้งน้ำร้อนแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะทุกคน ใส่เกลือไปก่อนนะ โอ้ น้ำเกลือล้นปรี่แล้วทุกคน มาค่ะ เอาผักกาดลงก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลวกผักนะ ลวกผักค่ะ ผัก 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 แป๊บนึงเด้อ อุ้ย ทุกคนค่ะ แป๊บนึงเด้อ เนี่ยค่ะ ลวกผักก่อนนะคะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ไปเก็บผักมาค่ะทุกคน ไปเก็บผักหน้าบ้านมาค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้น้องๆ นะ เนี่ยค่ะ เราหลายๆ อย่างเนาะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ เราจะอบไว้เนาะ ประมาณนี้นะ บวบค่ะเนี่ย ไปเอาบวบน้องมาเนี่ย น้องก็จะแบ่งให้น้องด้วยเนาะ ใช้งานค่ะทุกคน พึ่งพาอาศัยกันมานมนานแล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ โยนไปโยนไปนะนี่ ลวกผักแป๊บนึง ก็เป็นข้างล่างจะเป็นอะไรเนาะ ใส่เกลือแล้วนะคะทุกคน ใส่เกลือแล้วเนาะ ประมาณนี้นะ ปิดฝาก่อนนะคะ ปิดฝารอให้สุกก่อนนะคะทุกคน ปิดฝาครอบไว้ค่ะ โอเคค่ะ นี่หน้าตาเขานะ เดี๋ยวพร้อมขึ้นโต๊ะแล้ว รอผักแป๊บนึงนะทุกคน สุกแล้วค่ะ ราดด้วยน้ำเปล่านะ น้ำเย็นนะคะ ล้างเอาน้ำเกลือออกนะคะ นี่ค่ะทุกคน มีแค่นี้นะ ร้อย เดี๋ยวรอสะเด็ดน้ำแป๊บนึง มาจัดโต๊ะกันนะคะ ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ มาขึ้นโต๊ะแล้วนะคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนอะ มาทานด้วยกันค่ะ สดๆ ร้อนๆ นะ ผักก็อุ่นๆ ร้อนๆ นะมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกอ่องเราก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไปค่ะ หยิบผักใส่กันโตกนะคะ จับใส่ จับใส่นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ และเราก็เสร็จแล้วเนาะ จะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
มาทานด้วยกันค่ะ พร้อมแล้วค่ะ นี่แตงกวาเนาะ กะหล่ำปลีหัวละ 10 บาท กะหล่ำดอกนะ กะหล่ำดอกขาวๆ ดอกกะหล่ำเนาะ มันฝรั่งค่ะ ผักกาดกำละ 20 บาทเลยนะคะทุกคน กะหล่ำขาว เอ้ย ผักกาดขาวก็หัวละ 20 บาทเลยนะ แบ่งครึ่งก็ 10 บาทเนาะ ประมาณเนี้ยเนาะ แต่บวบอะของฟรีนะคะ มะเขือสองลูกก็ 5 บาทนะคะ สองลูกก็ตกลูกละ 2 บาทครึ่งนะ <laughs> 2 บาท 50 เลยนะลูก ถั่วแปบ 10 บาทนะคะทุกคน ถั่วแปบ 10 บาทได้แค่เนี้ย นับฝักได้ไหมคะ โอ้โห ประมาณเนี้ย 10 บาทแล้วนะคะ ไข่สองฟอง นี่เลย แล้วก็กินแบบง่ายๆนะ สไตล์ของเราแหละมา แตงกวาก็ 10 บาท สามลูก 10 บาท แตงกวาก็ยังชั่วหน่อยเนาะ แต่มันฝรั่งก็ตั้งแต่วันก่อนแล้วนะ ประมาณเนี้ย 20 บาทแบ่งตั้งสามรอบนะ เอาแกงด้วยนะ เอานึ่งกินเปล่าๆด้วยนะ ประมาณเนี้ยนะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะ ทำผักทำน้ำพริกอ่องนะทุกคนคะ พอดีน้ำพริกอ่องอะหมูเยอะไปนะ ใส่หมูสับเยอะไปก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ได้เอาอะไรแบบเพิ่มเติมแล้วลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้เด้อ มันไม่เหมือนน้ำพริกแต่มันไม่เลี่ยนนะ แต่ที่อื่นมันจะเลี่ยนเนาะ แต่แอดหลีกเลี่ยงน้ำมันนะ ถ้าใครจะทำตามก็ได้เนาะ หรือว่าจะตำน้ำพริกหนุ่มก็ได้ แล้วก็เอามะเขือเทศไปจี่นะ อันนั้นก็ได้เนาะ แล้วหลาย ทำได้หลากหลายสไตล์นะคะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ สำหรับน้ำพริกอ่องของเรานะ ประมาณนี้นะคะ เอามาให้รับชมกันนะคะ ก็จากนั้นเราก็แบ่งเนาะ แบ่งให้น้องๆนะ เราก็แบ่งหารสามนะทุกคน หารสามกันแล้วก็เราได้กินแค่นี้นะคะ ไปตามกัน
เหลือแต่ <laughs> แบ่งให้น้องๆ แล้วเหลือแค่นี้นะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ มาเลย ก็ยังโอเคอยู่นะคะ แบ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องนะคะ กินด้วยกันเด้อ อร่อยค่ะ ไม่เปิดหน้าค่ะ เหนื่อยค่ะทุกคน มา มือค่ะ มะเขือหวานมาก ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ฝรั่ง ถั่วแปบ บวบค่ะ บวบมันน่าจะหวานอยู่นะ เอามาเพิ่มอีก มันมีรอบหน้าอีกนะ แบ่งไว้อีกนะคน แบ่งไว้อีกรอบหนึ่ง ฟินมากทุกคน จั๊วๆ ยั่วๆ มานะคะ อร่อยทุกคน มาเนอะ มาเนอะ ทุกคนเลยค่ะ น้ำพริกอ่อง
สรุปแล้วมื้อนี้ตกแพงนะทุกคน ราคาแพงมากนะ ผักหน้าหนาว ปีนี้แพงมาก แปลกมากเนาะ ผลไม้ถูกแต่ผักแพงมาก โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย อย่างเฉพาะผักตรงนั้นน่ะ หลายสิบนะ กะหล่ำดอก 20 บาท เราแบ่งครึ่งเนาะ มันฝรั่งก็ 20 บาท ผักกาดก็ 20 บาท อะไรก็ 20 บาท แบ่งครึ่งหมดนะทุกคน ที่เห็นเนี่ยแบ่งครึ่งหมดค่ะ แต่ถั่วแปบ ถั่วแปบ 10 บาทเนาะ มีแต่ถั่วแปบ แต่บวบเอาฟรี บวบไปเอาข้างไซต์งานนี่แหละ มะเขือก็ 10 บาท เอ้ย มะเขือ 5 บาท สองลูกอะ ตกลูกละ 2 บาทครึ่ง 2 บาท 50 นั่นแหละ อย่างที่พูดนั่นแหละ เนี่ย กินแค่นี้แหละเนาะ เรามันเคยกินอย่างนี้ไง เราไปกินอาหารอื่น เมนูอื่นมันไม่อิ่มอะ กะหล่ำดอกแล้วก็ดอกละ 10 บาท เราก็แบ่งครึ่งเนาะ นี่แหละ สรุปแล้วก็ได้แค่นี้ก็ฟินแล้วแหละ อร่อยสุดๆ แล้วล่ะลูก อิ่มหนำสำราญนะ อิ่มตัง อิ่มจัง ตังอยู่ครบประมาณเนี้ยเนาะ ก็เลยประมวลให้ภาพให้ดูนะทุกคนค่ะ เราต้องแบ่งไว้เนาะ เราต้องเซฟไว้ แต่ประมาณว่าถ้าเราเอาไว้กินเองได้สามมื้อ แต่ก็แบ่งให้น้องๆ น้องๆ เป็นผู้ชายเนาะ เราก็แบ่งไปนี่แหละ ครึ่งของครึ่งนี่แหละ แบ่งไปอะนะ ประมาณนี้ ไข่ก็แบ่ง อะไรก็แบ่ง ทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยแบ่งครึ่งหมดนะคะทุกคน แบ่งให้น้องๆ เนาะ เวลาไม่มีอะไรเราพึ่งพาอาศัยเขาได้เนาะ ทุกอย่างแบ่งครึ่ง แบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ เอื้ออาทรกันเนาะ เราไม่มีใคร เราไปขอเขา เขาก็มีน้ำใจ เราก็มีน้ำใจให้เขาแค่นั้นเอง ไม่ได้คิดอะไรหรอก ไม่ได้คิดอะไรมากมายไปนอกเหนือจาก เตรียมพร้อมค่ะทุกคน ส่งเสบียงค่ะ เสร็จแล้วให้น้องรอนะ พอดีออกไปซื้อผัก ไปเจอน้องเขามากับเจ้าของเนาะ เจ้าของก็ขับรถมา ก็น่าจะได้ทานด้วยแหละ จะได้กินด้วยกันแหละ ทั้งข้าวเหนียวแบ่งหมดเลย ข้าวเหนียวก็แบ่งกันทุกคน น้ำพริกเห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เห็นไหม แตงกงแตงกวาแบ่งหมดเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพร้อมส่งเสบียงแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เดินทางไปส่งเนาะ คลิปนี้ก็ฝากรวบๆ กันเนาะ เอามาส่งท้ายว่า เราแบ่งให้น้องนะ เราทำแล้วเราเอื้ออาทรเกื้อกูลกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าประมาณเนี้ย นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ยาวไปยาวไปนะคะ แอดก็ได้แล้วก็ไม่ได้โทรหรอก ไปเรียกน้องก็ยังอยู่ประมาณเนี้ย บางทีเราก็ไปเอา เขาเรียกอะไรเนาะ มะละกออะ มะละกอไปขอน้อง น้องเขาก็สอยให้ประมาณเนี้ยเนาะ มะละกอที่ทำส้มตำอะ ถ้ามันเตี้ยๆ ต่ำๆ เราก็เอาเอง แต่เมื่อไหร่ที่มันสูงเกินกว่าเอื้อม เราก็ขอให้น้องๆ ให้น้องๆ เอาให้เราก็แค่นั้นเองนะ น้ำพริกอ่องเห็นไหม นั่นเลย ทั้งไข่ ไข่ก็แบ่งให้ ไป
ให้น้องไซต์งานหน้าบ้านนะเนี่ย มีทั้งไข่ มีทั้งทุกอย่างเลยค่ะ ไปกันก้า ส่งกันก้า ส่งเสบียง กำลังเดินทางค่ะทุกคน ให้น้องนะคะ แล้วถนนแล้วใกล้ถึงแล้ว ไม่ไหวแล้ว มานี่ มานี่ มา นึ่งข้าวน้อยเดียว ลูกเนี่ย เอาไปลวก มีกินกันใช่ไหม ป้าวงเห็นอยู่ข้างบนนู่นน่ะ นู่นน่ะ เบิร์ด นู่นน่ะ ต้นนู่นน่ะ เต็มเลยน่ะ เอามา พอมา
โอเค
โอเค แค่นี้แหละ ป้านึ่งข้าวน้อยเดียวเด้อ แบ่งให้คนละครึ่งเลย
ปีนี้
มา ได้ของแลกเปลี่ยนอีกแล้ว นู่นค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปเข้าบ้านค่ะทุกคน หิวข้าวแล้ว ก่อนเที่ยงนะคะ เอ๊ะ พอเราบอกไม่กินน่ะ บอกว่ากินอยู่ เห็นข้างบนต้นมะขามน่ะ แก่ซะ เด็กพวกนี้นะ
ที่แล้วแก่คาต้นเลย เห็นอยู่
พูดซะ
ไม่ได้แกล้งพูด ไม่ได้แกล้งเอานะ ไม่ได้กินกันจริงๆ อะ ผักเรามีน้อยไง เราจอดรถแล้วก็เดินไปเอา พอดีเราเอื้อมไม่ถึงก็ได้แค่ลูกสองลูก <laughs> พอต้มเสร็จแบ่งให้น้อง น้องตะโกนเอา อ้าว ลูกนี้เอามาเลย ตอนนั้นนะที่เราเอื้อมเอานะ บอกว่าจะเอาไหม น้องก็บอกว่าเอา เราก็เดินหนีไปแล้วเนาะ แต่ยังไม่ถึงเที่ยงนะ เราไปส่งให้เขา ประมาณ 11 โมงกว่าๆ มั้ง นอกนั้นเราก็เอามาแล้วก็เรามาลวกนะ พอเราก็แบ่งลวก มันก็มีไม่กี่อย่างเนาะ แล้วก็วิ่งออกไปซื้อแตงกวามาเพิ่มเนาะ แล้วก็ถั่วแปบ ไปเอาถั่วแปบมาเพิ่มอีก อันเนี้ยผักในบ้านกับมะเขือม่วง แค่นั้นแหละ ก็ถั่วแปบ 10 บาท เอ้ย ถั่วแปบ 15 บาทมั้ง 15 บาท แล้วก็ใช่เหลือไว้อันหนึ่ง เผื่อไว้จะลวก แต่น้ำพริกก็แบ่งไว้เนาะ แบ่งเป็นสามโซนน่ะนะ เผื่อว่าจะได้กินหลายๆ มื้อ มันง่ายดีทุกคนคะ มันหน้าหนาวเนาะ ของไม่เสียนะ ผักก็ซื้อมาไม่ต้องใส่ตู้เย็น เอาวางไว้ตรงบนโต๊ะนั่นแหละ กินได้สบายๆ เนี่ย ถั่วแปบแค่นี้แหละ 10 บาททุกคน ได้แค่นั้นเลย นับได้เลยนะ แพงมาก นี่เรายังไม่ได้จัดตกนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ สุกแล้วนะ เรียบร้อย เอาน้ำราดค่ะ เราใส่เกลือไปเนาะ ผักกาดขาวก็หัวละ 20 บาท แบ่งครึ่งนะทุกคน <laughs>
<laughs> เออ บวบได้สามเนาะ หน้าถั่วแปบนะแพงมาก เห็นไหม แตงกวามาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะ อ่ะ พร้อมแล้ว ตอนนี้ประมวลภาพให้เห็นนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราก็จัดโต๊ะไว้ข้างบนเนาะ แต่ก็ยังไม่กินนะทุกคน พอหายเหนื่อยแล้วก็นั่งพักสักแป๊บแป๊บแป๊บนะ เพราะว่าเราดื่มกาแฟเนาะ กว่าจะเสร็จ กว่าจะเสร็จได้มันก็หลายนาทีเหมือนกันนะ เราก็เอามาประมวลภาพอีกรอบหนึ่งนะ ว่าหน้าตาเราทำอย่างนี้นะ อันนี้ตอนนั้นเรายังไม่แบ่ง เพราะว่าเรากำลังเดินไปเอาผักใช่ไหม อันเนี้ยที่เรายังไม่แบ่งให้น้องไง ทีเนี้ยเราแบ่งครึ่ง หารสามแหละ หารสามส่วนนะ ประมาณนี้เนาะ แต่ของน้องๆ ก็เอาน้ำพริกเพิ่มอีก เออ ทำพิเศษอีก ไปเติมอีก เติมพริกอีก เพราะพวกผู้ชายเขาจะกินรสจัดกันเนาะ ประมาณเนี้ย ก็เพิ่มพริกไปอีกเท่าแหละ เท่าตัวที่เราเอาใส่นะ ผู้ชายเขาจะกินเผ็ดๆ กัน จะประมาณนี้ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดเลิฟด้วยนะคะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายหลากหลายสไตล์นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กดซับสไครบ์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ดูคลิปรอบหน้านะ ว่าจะเอาอะไรมาฝากพวกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ยาว 14 นาที 22 วินาทีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเยียนหลังบ้านซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่ ฝากบ้านแม่พวงระยะด้วยเด้อ แม่พวงระยะไลฟ์สไตล์อีกหนึ่งช่องนะคะ ฝากด้วยนะคะ ที่ไปมาหาสู่กันเนาะ จะมีอยู่สองสามบ้าน จะมีอยู่สามยุทธนะ ไปก็เป็นตัวตนที่แท้จริงนะ ไม่เป็นอวตารนะ ไปจอดให้ใครๆ ก็นั่นแหละ อย่างที่พูดนั่นแหละ แต่ตอนเนี้ยอัดคลิปไปด้วยนะคะ จอดให้พี่ๆ น้องๆ ใครรู้นะ ใครรู้ตัวว่าไปจอดให้ไปดูเด้อ จบม้วนค่ะ <laughs> ของใครไม่รู้ไลฟ์สดจบม้วนค่ะ ของน้องมนตรีไอเดียก็จบนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปหาน้องหลายวันเนาะ ประมาณเนี้ยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ เล่าสู่กันฟังค่ะ อันนี้ก็เราประมวลผลไปเพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ